บ่รอดครับบ่รอด บ่รอดครับพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องมาตกน้ำเด้ครับขึ้นเครื่องเขาอีกเช่นเคยครับ โอ้รถเลี้ยว พี่น้องเอ้ยคนนะ โอ้ยทะเลหมอกครับ เขาใหญ่ครับผม โอ้ งามครับผม ไปครับรอติดตามครับมื้อนี้มีโตบ่หอดไม้ไปที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ลงอ่อยเรียบร้อยครับ ไม้นี่แหละครับกลางป่าไผ่นี่แหละครับ ไม้บ่รับเด้อครับ แต่ว่าบ่มีคนมากครับ <laughs> นี่ครับ สองไม้แรกครับ ก่อนลงถุงอ่อยพันเหยื่อตั้งไว้ซื่อครับ กับบ่รู้มันสิเข้าหลายบ่เดี๋ยว รอ รุ่นครับผม เอาครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนครับ สวัสดีครับผม คนหากินมานิสันพัฒทินครับซัมมปิทีมครับผม ตกปรากฏคือเก่าครับไม้นี่ ปีนี้ยังไม่ทันได้ยักโตครับเพิ่งมาน้ำเพิ่งมารอบแรกครับ น้ำกับบ่แห้งครับแต่ว่าน้ำมันสีขุ่นๆจังหน่อยครับ ได้ไปแล้วครับสองตัวครับผม อ่าฝนตกมัดขึ้นครับเมื่อคืน น่าจะมีน้ำหลายๆฝายครับแต่ว่ามันก็ เพราะว่ามันแรงมาสองอาทิตย์แล้ว ก็บ่รู้ว่าน้ำสิหลายสักฝายบ่แต่ว่ามาหมายนี้ก่อนครับหมายแรกครับผม เงียบระบาด มิดมัดมัดแค่สองตัวนั่นบ่ น้ำเพิ่งมาครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขึ้นมาซ้อหลายปานใดครับ บ่แม่นมัดสองตัวนะบ่ พอตั้งกล้องแล้วเงียบพี่น้องเอ้ย เป็นยังสั่นเหรอนี่ นี่ดึงครับดึงครับดึงครับโอ้โห ตะกั่วลอยครับพี่น้อง โอ้ นี่ลากครับ โอเคครับได้เสียครับได้เสียครับมือนี้ ได้เสียครับได้เสียแบบนี้ ส่งสั่นโพดครับพี่น้องเมื่อกี้ ปลาน่าจะอยู่ในตอหมอครับ เพราะว่า หน้าฝายไก่ทุ่งอ่อยบกินเลยครับ โอ้มีลากครับมีลากแล้ว จอดพี่น้องเอ้ย บ่เหลือครับ บ่เหลือครับตัวนี้ครับบ่เหลือครับบ่เหลือ ส่งให้จักหน่อยครับเพราะว่าปลามันยังกินละแวงอยู่ครับแล้วก็เป็นช่วงกลางวันนะครับผม แปดโมงกว่าๆครับ เขาเลิกครับส่งโดนก็ได้ นะครับผม เดี๋ยวเบรกเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับผมเวลามันจะเดินหลายครับพี่น้องเออไปกินน้ำแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยกลืน กลืนเต็มล่ำเลยตัวนี้โอ้ ใส่ได้ครับตัวนี้ โอ้เต็มล่ำครับ ปลาจอยครับเพราะว่าปลาน่าจะไข่ไปแล้วครับ น้ำมารอบแรกครับรอบรอบรอบไอ้รอบที่แล้วมันน้ำใสครับ น้ำบ่ท่วมตอหมอปลามันก็เลยบ่เข้าผมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปครับ ได้ปลา ตัวหนึ่งหรือสองตัวครับแต่มารอบนี้น้ำมันเปลี่ยนสีแล้วครับน้ำท่วมตอหมอ ปลาจอยครับ จอยบ่มีไข่ครับตัวนี้แสดงว่าไข่ไปเรียบร้อยแล้ว รอรุ่นรอตามชมมีครับเพราะว่าปลามันเริ่มบางตัวแล้วก็แดดแล้วครับอาจจะย้ายไม้ครับ มีรากแล้วครับมีรากแล้วมีรากแล้ว ยังบ่ทันลากยาวครับ ถือว่ากินยาก ตอดซื่อๆครับของละ อืมตอดเพราะลากครับ บ่รอดครับบ่รอด บ่รอดครับพี่น้องโอ้ยอยากให้พี่น้องมาตกน้ำเด็กครับ ม่วนในนี้ครับ มามาผู้เดียวคือเก่าครับ มันจะกินแบบ ลากแบบ บกกล้ากลัวครับเพราะว่าเป็นน้ำมาใหม่ แล้วก็ ปลาน่าจะ ยังตื่นน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวรอสักพักน่าจะกินแบบเร็วๆครับอันนี้มันยังยังตื่นสนามว่าง่ายๆครับ นะครับเดี๋ยวเขาเบรกไปเรื่อยๆครับมาแล้วพี่น้อง มันเอาข้างกินครับตัวนี้ เป็นยังวัดสามรอบสี่รอบมันบ่ติดครับ โอ้ กินฉลาดครับผม วัดสามที่สี่ที่ครับ บันไดแท้มัน มั่วเอาปากกินเนี่ยพี่น้อง บนนับบ่เฝ้านะครับยังได้โตอยู่ครับพี่น้อง เอาละครับติดตามต่อครับมาอีกแล้วพี่น้อง ขยับ มาทางนี้อีกครับเพราะว่ากล้องมัน สิตากแดดครับเอามาเขาห่มใหม่หน่อยหนึ่งครับ ข้างพุ่นมีห่มค้นครับแต่ว่า เวลาวัดมันติดงาไผ่ครับ <laughs> งาไผ่เพิ่นออกมาครับ บ่สามารถไปตัดของเพิ่นได้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องขยับ ขยับมาหาห่มทางนี้ครับ ยังกินเรื่อยๆครับ แต่ว่าก็กินห่างๆแน่เพราะว่า ปลายังไม่ทันดันขึ้นมาหรอกครับเพราะว่าน้ำน้ำเพิ่งถึงครับไม่มีแต่ปลาข้างว่างครับผม เดี๋ยวติดตามต่อครับเออไปกินน้ำแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยกลืน กลืนเต็มล่ำเลยตัวนี้โอ้ ใส่ได้ครับตัวนี้ โอ้เต็มล่ำครับ ปลาจอยครับเพราะว่าปลาน่าจะไข่ไปแล้วครับ น้ำมารอบแรกครับรอบรอบรอบไอ้รอบที่แล้วมันน้ำใสครับ น้ำบ่ท่วมตอหมอปลามันก็เลยบ่เข้าผมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปครับ ได้ปลา ตัวหนึ่งหรือสองตัวครับแต่มารอบนี้น้ำมันเปลี่ยนสีแล้วครับน้ำท่วมตอหมอ ปลาจอยครับ จอยบ่มีไข่ครับตัวนี้แสดงว่าไข่ไปเรียบร้อยแล้ว รอรุ่นรอตามชมอีกครับเพราะว่าปลามันเริ่มบางตัวแล้วก็แดดแล้วครับอาจจะย้ายไม้ครับ สรุปผลงานของฝายนี้ครับ โอ้มีแต่ตัวงามครับผม ไอ้จากน่าจะผมว่าโลกว่าแล้วครับเพราะว่า สี่ตัวห้าตัวนี่ก็โลครับ ต้องย้ายไม้ครับ แดดพร้อมแล้วก็ปลากระห่างตัวแล้วครับ ยังมีหลงเหลืออยู่ครับแต่ว่ามันขี้คร้านเอามันแล้วมันบ่ไหวแล้วครับมันแดดครับย้ายไม้ครับปลานี่ก็จะได้เอาไปแช่ก่อนครับ โอเคครับรอรุ่นรอตามรอชมครับ ว่าสิได้หลายบ่อมือนี่ต้อง ไปไม้นาครับ